โอเคครับคุณผู้ชมสวัสดีครับแล้วก็ขออนุญาตยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับเข้าสู่ part สุดท้ายของเราแล้วนะครับกับเกม inzoi ของเรานั่นเองแล้วแน่นอนนะครับในวันนี้ก็มีอัปเดตล่าสุดเลยนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนเมษายนนั่นเองนะครับและในที่สุดบันไดของเรานะครับมันมีเวอร์ชั่นใหม่แล้วเว้ยคุณผู้ชมแล้วผมก็มีโอกาสไปไปตกแต่งน้องเพิ่มเติมด้วยนะครับรับรองครับสวยงามงดงามแน่นอนนะครับจาก part ที่ผ่านมาแล้วแน่นอนครับ part นี้ของเราก็จะไปทิ้งท้ายกันนะครับในส่วนของการแต่งงานนั่นเองนะครับระหว่างเฮียมิเกลกับน้องแอนของเรานะครับตอนนี้น้องแอนก็ใช้ชื่อเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมไปลุยกันดีกว่า มีอัปเดตค่อนข้างเยอะเลยนะครับประตูหน้าต่างอัปเดตใหม่หมดเลยนะเพราะฉะนั้นระหว่างนี้นะครับระหว่างที่เราแบบเอ่อเล่นนะครับตัวละครนี้ในช่วงทิ้งท้ายช่วงสุดท้ายของเรานะครับเราก็อาจจะมีการตกแต่งบ้านของเราเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชมสังเกตนะครับผมเล่นต่อเนื่องจาก part เดิมไปแค่นิดเดียวจริงๆคุณผู้ชมก็คือ อ่า part ที่ผ่านมาเฮียมิเกลเราง่วงแล้วใช่ไหมครับก็ให้เขาไปนอนเนาะแล้วเขาก็นอนอยู่กับน้องแอนของเรานั่นเองนะครับนะก็เป็นเตียงคู่นะคุณผู้ชมก็โดยการอัปเกรดของเรานั่นเองนะครับหนึ่งในนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของ Build Mode นะครับแล้ว Build Mode ของเราเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นประเภทของบันไดเยอะขึ้นแล้วเว้ยคุณผู้ชมมันจะไม่ใช่แบบเป็นไอ้นั่นพวกอะไรว่าไอ้บันไดที่แบบมันใช้แบบพื้นที่เยอะอีกต่อไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นบันไดที่ผมคิดว่าน่าจะใช้พื้นที่ ใช้พื้นที่น้อยลงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมดูดิเห็นไหมปกติก็คือยาวไปนู่นเลยใช่ไหมครับแต่ตอนนี้คือเราได้ประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็เสร็จโจรครับ บอกได้เลยคำเดียวคุณผู้ชมเสร็จโจรครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเคลียร์บันไดของผมดูนะครับอันนี้เป็น short stair นะครับอันเดี๋ยวผมขออนุญาต ลบไอ้บันไดนรกของเราทิ้งไปก่อนแล้วกันครับ จึ๊บ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมตอนนี้บันไดของผมหายไปแล้ว อ่ะโอเคแล้วก็เอาอันนี้ออกไปด้วยนะครับแถวๆนี้นะเอาออกไปก่อนนะคุณผู้ชมนะครับ เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะเผลอแป๊บเดียวก็คือมาจนถึง part สุดท้ายของเราแล้วนะครับแล้วก็ไอ้พื้นที่หน้าบันไดผมก็ไม่รู้ด้วยว่า patch ใหม่ของเรานะครับเขาจะมีการแบบแก้ไขเพิ่มเติมอะไรด้วยหรือเปล่านะครับให้แบบวางพรมเช็ดทงเช็ดเท้าอะไรได้ไหมนะครับนะก็ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันแล้วกันเนาะคุณผู้ชมเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะไรตรงนี้มันลบยากด้วยนะอ่าโอเค ไปเดี๋ยวเราเอาบันไดมาดีกว่านะครับเลือกเป็น short stair นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ short stair ของผมนะครับ วางนี่เลยอ่าโอเค วางไม่ได้นะครับ สังเกตดูนะติดหมดเลยนะครับ ติดติดพวกต้นไม้ใบหญ้าของเราหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเคลียร์ทิ้งเลยนะ อุตส่าห์วางต้นไม้ใบหญ้าของเราไว้ตั้งนานนะครับนะโอ้ ขอบคุณมากเลยมี short stair มาก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับนะ ก็ ดีขึ้นคุณผู้ชมดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอยู่แล้ว แต่เราก็มานั่งไล่ลบไปพวกนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันระหว่างนี้นะครับ เนี่ย ลบหมดเลยนะครับ ขอให้วางได้ด้วยเถอะถ้าวางไม่ได้ก็มีปัญหาอีกนะครับ ต้องขยับอีกนะครับ อันนี้มาสุดเลยนะครับ อ่ะโอเค ยังไงก็ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติมี patch มีอะไรเพิ่มเติมผมก็แน่นอนครับคุณผู้ชมผมจะแวะเวียนเข้ามาแน่นอนอยู่แล้วนะครับนะอ่ะโอเค ตรงนี้วางได้นะครับ ช่วงตรงนี้วางได้แล้วก็เอ่อบันไดของเราค่อนข้างโอเคแล้วนะครับ เนี่ย อุ้ยขยับมาได้ถึงนี่เลยนะอ่ะโอเค เรียบร้อยครับคุณผู้ชมบันไดเวอร์ชั่นใหม่สั้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับโอ้ยแบบนี้ก็สบายแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลบ ตรงนี้ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตกั้นรั้ว <laughs> เออเอาเอาเข้าไป part ใหม่ของเราอยู่กันอย่างนี้แหละอ่ะ อ่ะ แล้วก็อันนี้มาสุดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปตรงนี้คือติดแล้วใช่ไหมดูครับยังมันมันยังเป็นความอนาถของเราเหมือนเดิมเลยนะ ทุกอย่างมันยังอนาถเหมือนเดิมอยู่เลยนะครับ คือทำไมอ่ะพี่บันไดทำไมมันชิดผนังไม่ได้อ่ะ นะครับ เดี๋ยวผมลองดูนะครับ ว่าเราจะ custom บันไดอะไรได้บ้างนะครับนะ ส่วนใหญ่ก็เป็น Color กับ Material ใช่ไหม Underside นะครับ Railing นะเหมือนเดิมนะครับอ่ะ ขออนุญาตกดก่อนแล้วก็เลือกเป็น Edit Color นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมหมดเลยนะคุณผู้ชมนะครับ แค่เป็นแบบเวอร์ชั่นบันไดที่ ที่เราสามารถ เอ่อ custom เพิ่มเติมได้นะครับ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม เนี่ยคือทางลงบันไดมันไม่สามารถชิดกับกำแพงได้เว้ยคุณผู้ชมผมผมทำยังไงก็ไม่ได้นะครับนะก็เลยเอาเป็นประมาณนี้ไปแล้วกันนะครับ เอ่อมันไม่สามารถเซตเหมือนใน The Sims ได้ด้วยนะครับว่า เซตเหมือนใน The Sims ไม่ได้จริงๆครับคุณผู้ชมว่าเราจะเอาเป็น เป็น แนวกว้างกว้างกว้างน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้คือมันสามช่องเลยนะคุณผู้ชมนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามช่องนะครับสามช่องคนเดินนะครับ แล้วก็หกช่องเล็กนะครับ มันได้ประมาณนี้จริงๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วกันเอาเท่าที่เราทำได้เอาเป็นประมาณนี้ก็ช่างหัวมันก็ได้แค่นี้แหละนะครับ อนาคตก็ไม่รู้ว่ามีการจะอัปเดต patch เพิ่มเติมอีกแล้วไหมในอนาคตนะครับ ไม่ไม่รู้เลยครับคุณผู้ชมอันนี้ก็คืออ่าพูดง่ายๆคือเป็นแบบ finger cross อย่างเดียวเลยนะครับ เรียบร้อย เป็นกระเบื้องนะครับ อันนี้ เป็นพื้นกระเบื้องนะ ผมเอาเป็นแบบพื้นคอนกรีตดีไหม เริ่มอีกอะ เริ่มกระบวนการดีแล้ว อันนี้ปะ อันนี้ก็ดูดีนะครับคุณผู้ชมใช้อันนี้ไหม เซรามิกนะครับ เซรามิก tile นะเป็นแบบนี้แล้วกัน ได้แหละได้แหละได้เหมือนกันอ่ะได้เหมือนกันนะเป็นแบบนี้แหละนะครับก็ได้เป็นประมาณนี้แล้วก็ข้างในเดี๋ยวเราเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ ยังครับคุณผู้ชม มันยังไม่จบหรอกนะ อ้าวแล้วตรงนี้ทำไงอ่ะเนี่ยออก อ่ะงี้แล้วกันเอาเบี้ยวอีกเอา เบี้ยวครับอ่ะไม่เป็นไร อ่ะอันนี้วางได้สุดแล้วยังมีปัญหาเหมือนเดิมเลยนะครับเฟอร์นิเจอร์ overlap นะครับ โอ้ย ปัญหาเดิมมันกลับมารุมเร้าเราอีกแล้วนะครับ ขนาดครับอ่ะไม่เป็นไรเอาวางไปแบบนี้แล้วกันครับ มองให้มันเป็นศิลปะแล้วกันนะคุณผู้ชมนะครับ อ่ะก๊อปมาก๊อปวางไป นะครับก๊อปวางไปไม่มีปัญหาหรอกเอาติดอีก โห เหลือจะเชื่อจริงๆนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรเป็นประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับว่าเราจะลากรั้วได้ไหมแต่คิดว่าไม่น่าได้นะครับติดนะ ติดแล้วนะ ไม่ว่ากัน มันคงแก้ได้ประมาณนี้แหละนะครับเว้นแต่ทางเดียวเลยก็คือ ไปเพิ่มมานะครับ อ่ะเป็นประมาณนี้ไปแล้วกันทางเดียวของเราจริงๆนะคุณผู้ชมก็คือไปเพิ่มระยะ เพิ่มระยะตรงนี้ของบันไดมาแล้วก็อันนี้เรา จะชิดด้านหน้าแล้วมั้งนะครับ move property อ่ะ move ได้อยู่มั้งเดี๋ยวผมลองขยับ อ่ะเดินหน้ามานิดนึง อ่ะโอเค move property ไปเลยอะ ให้มันเดินหน้ามาเลยอีกสองสามขั้นอ้าวโอเคน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวผมลองใส่กำแพงแล้วนะนะครับ โอเค ได้แล้วเว้ยคุณผู้ชม ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเค สวยงาม ลากยาวมานี่เลย เข้านี่เลย โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วตรงนี้เราก็ เอ่อ เปลี่ยนเป็น อ่ะ ตรงนี้ลบไปนะคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวเราลากกระจกยาวมานี่เลย ได้เป็นประมาณนี้เนาะ อ๋อ อ่ะ โอเค ลากกระจกยาวมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็ลากยาวมาเลยนะนะครับ ผมว่าได้แล้วล่ะคุณผู้ชม ผมว่าได้ละอ่ะ โอเค เพิ่มเติมนิดนึงครับ มันหยุดไม่อยู่จริงๆครับคุณผู้ชม มันหยุดไม่อยู่จริงๆไล่บ้านนี้ก็คือเดินขึ้นมานะครับ นี่นะ เดินขึ้นมาเหมือนเดิมสไตล์เดิม ทุกอย่างทำเหมือนเดิมหมดเลย แล้วก็อันนี้ก็เดี๋ยวเราเพิ่มแนวให้เขา อ่ะ โอเค เอาเฮ้ย อ่ะ ไม่ได้ ได้แค่นี้นะครับ เป็นประมาณนี้ <laughs> ผมเมาปุ๊บก็คือโชคดีนะเพื่อนๆ อ่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดต้องติดเป็น railing by เนาะนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันก็อาจจะไหลลงมาหรือเปล่านะครับ นี่เนาะ อืม แบบเรียบง่ายก็คือประมาณนี้แหละนะครับ คือบันไดกินที่จัดเลยนะครับ โอเค โอเค งดงามคุณผู้ชมจริงๆมีนอกเหนือจากนี้ด้วยนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้ก็เอาเป็นแบบนี้แหละบ้านของเรานะนะครับ ในที่สุดก็ เอ้ย เอ้ย <laughs> พี่มานอนตรงนี้เลยเหรอ เอาเดี๋ยวเรา go back ก่อน เอาคุณผู้ชม เอานอนตรงนี้ <laughs> ตัวละครผมติดบั๊กวะคุณผู้ชม ผมรู้แล้วทำไมมันถึงติดบั๊ก เพราะว่าเราขยับ property เลื่อนขึ้นมาด้านหน้าใช่ไหมครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างมันเลยมีปัญหานะคุณผู้ชม แต่ไม่มีปัญหาครับ นี่ครับ step ต่อไปของเราครับ แน่นอนครับ เรามีการตกแต่งน้องแอนนะคุณผู้ชม ให้มันแบบมีความสวยสดงดงามเป็นไง ดูความงามของน้องอะโถเอ้ยคุณผู้ชม นี่เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับนะ คือแบบเปลี่ยนแบบละเอียดยิบเลยนะแน่สีชมพูเป็นไงน่ารักไหมเดี๋ยวดู outfit ของเราครับคุณผู้ชม แล้วตอนนี้ก็มี outfit ใหม่เข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับนะ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ยังซื้อเกมในช่วงนี้นะครับ มันก็จะมีอัปเดตพวก character ต่างๆนะครับนะ หรือแม้กระทั่งผมใช้เป็น ซี แอล โอ นะครับ Clo and เอ็ม ดี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่เอ่อประกาศ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชนะการประกวดของเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชม เนี่ยพวกเนี้ยนะครับนะ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันเนาะนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ชุดน้องเขาสวยงามอยู่แล้วนะคุณผู้ชม สวยไหมสวยไหมชุดสวยนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ว่ามันมีอะไรเอ้ย มี standing ด้วยนะครับ เลือกได้นะครับว่าจะให้น้องเขา stand แบบไหนนะครับ เฮ้ย inzoi ด้วยนะครับ คือเลือกได้นะว่าแบบ เราจะแบบให้น้องเขาเต้นก็ได้เหมือนกันนะนะครับนะ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวขออนุญาตกลับไปยืนแบบเวอร์ชั่นปกติแล้วกันนะอ่ะโอเค ให้เขายืนท่านี้แล้วกันนะคุณผู้ชม ก็มีชุดนี้นะครับที่เพิ่มมานะคุณผู้ชมแล้วก็ เอ่อมีทุกชุดเลยแล้วกันว่าง่ายๆนะครับดีไซน์ใหม่ครับ ทุกอย่างคือ ทำใหม่หมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นชุดชุดนักเรียนนะคุณผู้ชมนะครับ เป็นชุดนักเรียนนะ แล้วก็อันนี้เป็นชุดนอนนะครับ ใส่สั้นเลยนะ ชุดนอน อันนี้ชุดปาร์ตี้ของน้องนะครับนะเลิศหรูอลังการครับคุณผู้ชม อันนี้ชุดเอ่อออกกำลังกายของน้องนะครับ และอันนี้ก็จะเป็นชุดว่ายน้ำของน้องนะครับคุณผู้ชม ชุดตอนกลางวันนะครับ ยังแบบเป็นสไตล์เดิมของเราอยู่นะครับ ที่น้องเขาชอบใส่กางเกงยีนนะครับ ส่วนชุดหน้าหนาวของเราก็เป็นสไตล์เสื้อแขนยาวของเรานะครับ แล้วก็ติดเป็นกางเกงยีนของน้องนะครับนะรวมๆกันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วชุดนี้ครับอย่างโหดครับคุณผู้ชมผมบอกเลยโหดที่สุดแล้วครับ complete ไปเลยครับคุณผู้ชม เป็นไงโอ้งดงามแล้วช่วงนี้นะครับ ใครที่แบบว่า สร้างตัวละครใหม่นะ ผมบอกเลยนะครับ มีอะไรให้เราเลือกใช้งานอีกเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตัวนะครับ ทรงผมทรงผมอะไรเงี้ยทำได้ใหม่หมดเลยนะครับ เหมือนกันหมดเลยแต่คุณผู้ชม speed ไปเลยครับ อ๋อ speed ไม่ได้แล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่า น้องเขาเขาเขาตื่นแล้วใช่ไหม หิวแล้วด้วยนะครับ แล้วก็ยังนอนไม่พอเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้น้องเขาไปนอนต่อละกัน แล้วก็เมื่อกี้พี่มิเกลใช่ไหมครับนะขออภัยด้วยนะ เออเมื่อกี้เป็นพี่มิเกลใช่ไหม แล้วก็น้องก็นอนเหมือนกันปะ ต่างคนต่างนอนครับคุณผู้ชม speed ไปเลยครับพี่ พรุ่งนี้แต่งงานแล้ว โอเค โอเค นอนก่อนครับพี่ นอนก่อนโอ้ยแล้วแต่งงานเริ่มกี่โมง เริ่มตอนเที่ยงเนาะนะครับ เริ่มตอนเที่ยงคุณผู้ชม หลับไปเลยครับพี่ หลับไปยาวๆ อันนี้ปรับเป็นคูณแปดแล้วนะครับ เช้าแล้ว เฮ้ย แล้วอย่าบอกนะวันนี้พี่ พี่มิเกลของเรามีนี่ <laughs> ต้องไปเรียนอีกเปล่าวันนี้วันนี้ โอเค ไปเรียนอีกวันหนึ่งรอดตัวไปครับคุณผู้ชม โอเค เออ แล้วเดี๋ยวให้น้องเขาแบบไปสมัครเรียนบ้างดีกว่าว่ะ double การเรียนครับคุณผู้ชม double การเรียนนะครับ เดี๋ยวผมให้ speed ไปก่อนแล้วกันเนาะระหว่างนี้ speed ไปเลย speed ไปเลยรัวๆอ่ะโอเค อันนี้นอนจนแบบเต็มอิ่มแล้วนะคุณผู้ชมก็ให้เขาลุกออกมาแล้วกันเนาะ นะครับ Make food ครับคุณผู้ชม ใครตื่นก่อนก็กินข้าวไปก่อนนะครับ แล้วใครที่ยังไม่ตื่นก็ เอ้ย เอ้ย พี่เขาก็ต้องตื่นแล้วเหมือนกันว่ะคุณผู้ชม พี่เขาก็ต้องตื่นเหมือนกันแล้วนะครับ แล้วก็ผมจะบอกว่าตอนนี้นะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดนะครับ character ต่างๆด้วยนะคุณผู้ชม เป็นไง มันทึ่งใช่ไหมล่ะนะครับ สลัด French toast egg bread นะครับ วันนี้มื้อเช้าขออนุญาตกินเป็นสลัดไปเลยละกันครับ โอเค พี่มิเกลน่าจะลงมาแล้วนะครับ normal นะครับ no unique นะครับ ต้องต้องให้น้องเขาทำอาหารทำกับข้าวแล้วให้น้องเขากินไปก่อนนะครับคุณผู้ชม ระหว่างนี้ของเราก็ผมอุ๊ยน่ารักมากเลยอะชุดนี้คือแบบมันสุดๆจริงๆเว้ยคุณผู้ชม น่ารักไหมน่ารักเนาะน้องเขาใส่ชุดน่ารักมากเลยนะครับอ่ะเลเวลหนึ่งนะครับคุณผู้ชมตอนแรกเลเวลศูนย์พี่เขาน่าจะแบบอยู่อีกสักพักหนึ่งอะเนาะแล้วก็ speed ไปก่อนครับคุณผู้ชมอ่ะโอเค น้องเขามากินแล้วนะครับ ก็มันเริ่มจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนกับแบบเริ่มจะเป็นพวก multitasking แล้วนะคุณผู้ชมที่แบบเราทำหลายๆอย่างพร้อมกันเนาะเข้าห้องน้ำครับ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องอาบน้ำด้วยนะ ไม่รู้ว่าเวลามันตรงกับพี่เขาหรือเปล่านะครับตื่นแล้วไหมตื่นแล้วนะครับอ๋อยังไม่ตื่นคุณผู้ชมยังนอนอยู่ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราให้พี่เขากินบิบิมบับแล้วกันนะนะครับ โอเคเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บเรียบร้อยก็เดี๋ยวให้น้องเขาอาบน้ำก่อนนะครับ แล้วก็ผมขออนุญาตปรับเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม โอเค ปิดทีวีจากมุมนี้เลยนะครับ น้องอย่างโหดเลยนะ อ่ะโอเคทำกับข้าวเรียบร้อยนะครับ โอเค ไปครับมันถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวให้พี่มิเกลเขากินข้าวใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเขาเขาเรียกรถได้หรือเปล่านะครับมันถึงเวลาแล้วครับคุณผู้ชม เรียกรถยังไงวะเนี่ย ตัวเองไม่มีรถด้วยไงขับรถไปคนละคันดีไหมรถอยู่นู่น อ่ะก็ starting now หายไปหมดแล้วนะครับ อ่ะโอเคน่าจะหายไปแล้วแล้วก็เฮ้ยพี่เขาย้ายมาอยู่ตรงนี้ละอ่ะโอเคโอเคไปเลยครับ เริ่มเลยได้ไหม เดินเข้าไปเลยครับ ให้น้องเดินตรงไปก่อนครับ ประตูของเรานะครับ โอ้ย จัดหนักเหมือนกันวะคุณผู้ชม คุมสองจุดมันยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าก็มันมันก็ได้เหมือนกันหรอวะ โอเค ขออนุญาตนะครับ ถ่ายรูป อ่าน้อง ถ่ายรูปหน่อยนะครับ ถ่ายรูปหน่อยครับ เฮ้ย มากันแล้วว่ะคุณผู้ชม โอ้โห แขกมากันเต็ม <laughs> ใส่ชุดสีขาว Marry me my friend ใครบ้างวะเนี่ย โอเค โอ้โห มากัน โอ้โห เดินกัน เดินเข้ามาเลยครับ เดินเข้ามาเลย ยังไงผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ น้องเขาเดินตามเราไปด้วยนะคุณผู้ชม คุยหมดเลยนะครับ คุยกันหมดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณที่มาแล้วทำไมน้องมันแต่งชุดนี้วะเนี่ย มันไม่สีขาวนะคุณผู้ชมมีแค่เรานะครับ สีขาวแล้วก็ที่เหลือคือเขาแต่งตัวดีมากเลยเจ้าบ่าวโพสเซอร์เลยครับโอเค คุยกันไปเลยโยโฮเรียบร้อยครับ คุยกันต่อเนื่องครับ คุยกันต่อเนื่องครับ ขอบคุณมากเลยนะ พี่พี่มิเกลเขากินข้าวยังวะนะ หิวแน่นอนอ่ะคุณผู้ชมดูจากสภาพอ่ะ อุ้ย skip action นะครับ complete อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวผมไล่เป็นแบบ skip action ไปเลยนะครับ แล้วก็ของน้องก็ทำตามด้วยนะครับ skip action เหมือนกันนะ
Oh, Kanivo.
โอเค อันนี้เป็น immediate action นะครับ practice เรียบร้อยนะครับ ไปกันต่อครับ <laughs> อุ้ย มีอะไรม่วงๆด้วยวะเอาโอเค โอเค อุ้ย โอ้โห เอาแล้วคนอื่นไปไหนหมดอะ โยโฮไม่มีใครเลยโว้ย โอ้ ไอ้นั่นยืนอยู่ตรงโน้น ขอบคุณมากนะครับ โอ้โห งดงามคุณผู้ชม เดินแล้ว เดินแล้ว โอเค แล้วกด escape ไม่ได้ด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ เจ๊ โอเค ดาฮีนะครับ เป็นดาฮีนะ เจ๊ดาฮีนะครับ โอเค
Tosele.
แต่งงานกันเลยครับพี่ โห ชุดน้องคือแบบน่ารักมากอะ
Blue Chan.
โอเคครับพี่ จัดไปเลยครับ
Dursul.
Marry me ครับ เดี๋ยวผมรันเป็นสคริปต์ไปเลยละกันนะคุณผู้ชม มาแล้วครับ มาแล้ว เอายังไงดี หยิบมาแล้ว เรียบร้อย สวมแหวนแล้ว
Nozilla, Mistrema Banuki, Tantan Flu.
สวมแหวนแล้ว โอ้โห คือแบบงดงามคุณผู้ชม
Um, hmm.
เรียบร้อย จัดการเลยพี่
Karasaboy, Ravi.
เออ เรียบร้อย เรียบร้อยครับคุณผู้ชม
Charlilate.
เรียบร้อย โอเค เดินจับมือกันแล้ว โอ้โห ชิลมากครับ โอ้ทำไมมันงดงดงามงี้วะเนี่ย อ๋อ อย่าขวางเจ๊ โอเค เรียบร้อย โอเค มีปรบมือให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ ขอบคุณมากๆครับ ที่มากันทุกๆท่านเลย โอเค
Ini.
โอ้มันงดงามจริงๆว่ะ คุณผู้ชม
Seal.
เหมือนยังคุยกันอยู่นะครับ น้องเขาขอคุยกันก่อนนะ ทุกคนพร้อม ตอนนี้เป็นเวลาจะเย็นค่ำแล้วนะครับ และทุกคนก็คืออยู่ด้วยกันหมดแล้วนะครับ พร้อมจะหิวกันแล้วใช่ไหม พร้อมไหมครับพี่ พร้อมแล้วครับพี่ ผมพร้อมแล้ว มาเลยครับพี่ อ่าเดินมาแล้วครับ คนเดิมเลยครับคุณผู้ชม เป็นช่วงค่ำพอดีนะ โอเคครับคุณผู้ชมขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับในเกม inzoi ของเรา วันนี้เราก็เดินทางมาจนถึง part สุดท้ายนะครับ ก็ขออนุญาตลาจากกันไปนะครับ ในบรรยากาศของการแต่งงานระหว่างพี่มิเกลของเรานะครับ กับน้องแอนของเรานั่นเอง แล้วตอนนี้ก็ใช้นามสกุลเดียวกันแล้วนะครับนะก็ในที่สุดก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับซีซั่นที่หนึ่งของเรากับเกม inzoi อนาคตมากันอีกแน่นอนนะครับ ขอให้มีความสุขทุกๆท่านนะครับ ใครที่แบบว่ารับชมแล้วได้รอยยิ้มก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ช่องของผมได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับ กด dislike ได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตส่งความสุขนะครับ ให้กับทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับ ผมไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีนะครับทุกคน